ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบกันมา วันนี้ก็มีโอกาสน้อมระลึก พวกเราพุทธบริษัทสี่กัน สิ่งที่เรามีโอกาส ได้ทบทวนพูดจากัน ก็ในเรื่อง คำว่าความรอด สิ่งที่เรา ระลึกครั้งแรก ความรอดหมายถึงชีวิต ที่เกิดขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตไป จนถึงที่สุดนั้น ก็ปิดบัญชีหรือดับลง การใช้ชีวิตของเรา ก็ได้เห็นตำนานเก่าๆ แล้วก็มาถึงปัจจุบันก็ได้เห็นความไม่เที่ยง ความเป็นไปโดยธรรมชาติของชีวิต ก็ทำให้มีโอกาสน้อมสัจธรรมควบคู่กันไป ก็ได้เห็น กิจกรรมการกุศล สำหรับผู้ที่มีความพร้อม ที่จะกระทำภารกิจ ในเรื่อง สร้างกำลังใจ ในพุทธบริษัทสี่ จากการที่ได้ไปร่วมกิจกรรม งานบวช กัน ก็จะได้เห็นสิ่งที่ปรากฏพฤติกรรม ของพวกเราชาวกระแสโลก แต่สิ่งที่เราได้เกี่ยวข้องก็จะมี สังคม นะมนุษย์เรา พุทธบริษัทสี่ ตั้งแต่เยาว์วัยแล้วก็มีวัยท่ามกลาง แล้วก็ถึงวัยบั้นปลายชีวิต แล้วก็หลากหลาย ในเนื้อหาการใช้ชีวิตของพวกเรา มีทั้งครูบาอาจารย์มีทั้ง คุณครูมีทั้งผู้บริหารชีวิต นะปลูกฝังให้ มนุษย์เรามีความนึกคิดในทางที่เป็นกุศลกัน สิ่งเหล่านี้ก็ได้เห็น พฤติกรรมต่างๆของพวกเรา นะบางท่าน มีโอกาสสูงวัย ก็ได้มีโอกาสมาพูดจาให้กำลังใจ นะลูกหลานของเรา สิ่งเหล่านี้ถ้าหากว่าเราไม่มีการน้อม คุณค่าของผู้ที่สูงวัย นะเราจะไม่รู้สึก ระลึกสิ่งที่ดีงามเก็บเอาไว้ และกิจกรรมต่างๆของผู้สูงวัย ก็จะเกิดประโยชน์ ให้พวกเรา ทั้งหลายนั้นน้อม เก็บรายละเอียดแห่งความอยู่รอด ปลอดภัย ในชีวิต ชีวิตจะปลอดภัย เป็นหลักนะจะต้องมีการ ดูแลเรื่อง สังคมที่เกี่ยวข้องกัน และกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกันนั้นก็คือศูนย์รวมแห่งจิตใจ เมื่อเข้าถึงศูนย์รวมแห่งจิตใจ ก็จะมีหน้าที่ ซึ่งประกอบไปด้วยบุญและก็วาสนา ของแต่ละบุคคล ซึ่งเกิดมาแล้วมีโอกาส ที่จะดำเนินชีวิต เป็นต้นแบบ หรือเป็นรูปแบบทั้งฝ่ายผู้นำก็ดี ฝ่ายดำเนินการก็ดี พร้อมทั้ง ผู้ที่ กระทำหน้าที่ ร่วมดำเนินการก็ดี เราจะเห็นว่าในทุกๆหน้าที่ ก็จะมีบุญแล้วก็วาสนา ไม่เหมือนกัน ถ้าเราปล่อยปละละเลย ในหน้าที่ ของเรา ในหน้าที่ผู้นำนั้น ก็มีหน้าที่คิดมีหน้าที่พัฒนาตน นะด้วยสิ่งที่เรา จะต้องใช้ชีวิตในเส้นทางที่อยู่รอดปลอดภัย ผู้นำก็มีหน้าที่นะดูแลเรื่อง การทำกิจกรรม ในหน้าที่กัน แล้วก็ต้องคิดถึงเรื่อง ทำอย่างไร จะให้เกิดความพอดี และเกิดความอยู่รอดปลอดภัย แล้วก็ให้สิทธิต่างๆของสังคมนั้น มีความรักกันมีความสามัคคีกัน และเคารพในหน้าที่ต่อกันและกันอย่างไร ก็ไม่ได้ คิดไกลคิดสิ่งที่เป็นเรื่องของ สังคมขนาดเล็กๆกลุ่มเล็กๆกลุ่มชุมชน กลุ่มหมู่บ้าน กลุ่มครอบครัวของเราเท่านั้นเอง จะทำให้เกิดความรู้สึกการพัฒนาเกิดขึ้นภายในบ้านในเรือน จะต้องมีแรงบันดาลใจ การที่จะมีแรงบันดาลใจ เราต้องยอมรับในบุญและวาสนากัน แต่จะเป็นเด็กเยาวชนผู้น้อยถ้าเขามีหลักเกณฑ์ ในเรื่อง ศีลธรรมแล้วก็มีความตั้งใจ ที่จะกระทำภารกิจ อย่างหนึ่งอย่างใดที่ถูกต้องด้วยกฎหมาย ไม่ผิดต่อศีลธรรมแล้ว และมีแนวคิดต่างๆแนวกระทำต่างๆมาสมานมา แลกเปลี่ยน กันและกันแล้ว ก็จะนำทางความคิดการกระทำนั้น และเป็นที่สรุปได้เข้าถึงกระแสแห่งผู้นำผู้ดำเนินการหรือผู้ประกอบการดำเนินการ สิ่งเหล่านี้จะต้องเห็นความสำเร็จหรือความอยู่รอดปลอดภัย ชีวิต ต้องประกอบไปด้วยปัจจัยสี่ ปัจจัยสี่นั้นก็ต้องประกอบไปด้วยสังคมรอบข้าง สังคมรอบข้างมีความสำคัญ มากๆในสมัยอดีตนั้น จะถูกปลูกฝังกันไว้ในเรื่อง เชื่อฟังผู้ใหญ่ จะไม่ใช้ชีวิตตามเอกเทศ ขาดการเชื่อฟัง การที่เห็นผู้ใหญ่เป็นศูนย์กลาง จะมีเจ้าหน้าที่หมู่บ้านก็เป็นผู้ใหญ่บ้านกำนัน จะเป็นบ้านเรือนอยู่อาศัยปกติก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายายของเรา เราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้จะต้องน้อมเหตุน้อมผล ของผู้ใหญ่เข้ามาในเรื่องความรู้สึกของเรา แต่สิ่งที่เราเห็นความขาดตกบกพร่องในเรื่องขาดเหตุขาดผล ของครอบครัวของผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีเช่นกัน เหตุจะ ถือตัวถือตนว่าเรานั้นเป็นผู้ใหญ่ เป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นปู่ย่าตายาย ก็ทำให้ ได้น้อม แต่ความเป็นจริงบางทีก็ขาดเหตุขาดผลเหมือนกัน แต่สิ่งเหล่านี้ต้องยอมถอยเพื่อจะเปิดรับนะลูกหลานของเรา ให้มีโอกาส แสดงความเห็น แสดงความรู้สึกหรือแสดงความเข้าอกเข้าใจ ที่จะมองที่จะคิดจะกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด ของการดำเนินชีวิต นั่นเอง ถ้าเราใช้ชีวิตตามนึกคิดของเราแล้วก็เชื่อมั่นว่าเรานั้น เป็นผู้ที่ถูกต้องแล้วก็สามารถนำพา ถึงที่สุดได้ ถ้าอย่างนี้ก็ตั้งมั่นทางเดียวจนขาดเหตุ ขาดผล ก็เท่ากับเรา เป็นผู้ที่ หลงตัวเอง ได้เช่นกัน จึงต้องมาแลกเปลี่ยนและปรับวิสัยทัศน์กัน มาปรับอุดมการณ์ ว่าหน้าที่ต่างๆนั้นจะประกอบหลักไปด้วยอะไร นะสามีภรรยานะลูกหลานของเรา จะปรับกันอย่างไร แต่เท่าที่เราสังเกต หลักสำคัญจะต้องปรับเรื่องศีลธรรม กตัญญูแล้วก็มี เหตุมีผลต่างๆเพื่อจะให้ เกิดบุญแล้วก็เกิดบารมีขึ้น ถ้าหากว่ามีบุญและเกิด บารมีนั้น ก็หมายถึงทำกิจกรรม อย่างไรก็ตามก็จะมีระเบียบแบบแผนการใช้ชีวิต แล้วก็รู้จักหน้าที่ที่ตนนั้น ทำอยู่ เพราะนั้นพวกเราทั้งหลายที่มีความสุขและความเจริญของชีวิตนั้น ไม่ได้หมายถึงต้องมีเหตุปัจจัยสี่มากมาย สะสมเอาไว้แล้วก็เกิดโอกาสที่จะใช้ประโยชน์ ฝ่ายเดียว ถ้าเรามองถึงสิ่งที่เรามีความ คล่องตัว ในส่วนหนึ่งส่วนใด เราก็ต้องสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นเป็นหลักไว้ก่อน สร้างจิตสำนึกละอายต่อบาปก็เป็นหลักไว้ก่อน สร้าง ตำนาน การเอาใจใส่ ดูแลซึ่งกันและกัน ตำนานเหล่านี้ เป็นสิ่งที่แก้ไขและก็ปกป้อง ความหายนะของชีวิตสังคมกัน ถ้าหากว่าเราเริ่มความสามัคคีปรองดองยึดมั่นในคุณงามความดี นะศีลที่เราจะต้องควบคุมการเบียดเบียน นะพรหมวิหารสี่ก็เป็นเรื่องของความสามัคคี ที่เราจะต้องน้อมให้เกิดให้เป็น ในรูปธรรมแล้วก็นามธรรมของเรา การที่เป็นผู้นำจะต้องมีความเสียสละเป็นพ่อบ้านเป็นแม่บ้าน ต้องเสียสละนะ ความเหน็ดเหนื่อยทั้งความรู้สึกนึกคิด ทั้งความรู้สึกสร้างจิตสำนึกขึ้นมาให้เกิดเป็น ปกติ แล้วก็สิ่งที่เราจะต้อง ทำการเสียสละก็มากมายที่จะให้เกิดผลประโยชน์ต่อส่วนรวมกัน ถ้าเราไม่ได้มองประโยชน์ส่วนรวม เรามองเพียงประโยชน์ส่วนตน สิ่งเหล่านี้ก็จะนำพาไปให้เรา ไม่มี ที่พึ่งหรือไม่รอดปลอดภัย ได้เช่นกัน เพราะชีวิตมนุษย์ก็ดีชีวิตสัตว์ก็ดีที่จะต้องประกอบไปด้วยการสร้างกำลังใจ สร้างจิตสำนึก เพื่อเกิดความมั่นใจและก็มีพลัง อันแน่วแน่มั่นคง นะถ้าหากว่าเราไม่มีพลังที่มั่นคงที่จะร่วมมือร่วมใจ ในการประกอบสัมมาชีพในการใช้ชีวิตครองเรือน ในการที่จะสร้างสังคมให้เกิดความมั่นคงแข็งแรง แล้วก็ปลอดภัย จำเป็นมากที่เราได้มีโอกาสนะวนเวียนพบปะนะญาติพี่น้อง ในสังคมพวกเราชาวพุทธบริษัทสี่กัน ก็จึงได้มีเรื่องการตักเตือนตัวเราเองเสมอว่า เรา ก็ดี เขาก็ดี ล้วนแล้วจะมีภาวะ ของสัมมาทิฏฐิ ในใจ และก็มิจฉาทิฏฐิในใจ กันทั่วหน้าไม่ได้หมายถึง จะต้องบริสุทธิ์ทั่วหน้า แต่ก็มีทั้งมิจฉาทิฏฐิเกิดขึ้นในใจ และก็สัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นในใจ ก็จะมีความรู้สึกการปกป้องป้องกันภัยแยกแยะ ดีชั่ว บางทีเราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ เราต้องเข้าใจเหมือนกัน การที่เราจะมีความมั่นคงนั้น นะ ต้องรู้จักเขาจากเรา รู้จักสิ่งที่เป็นตัวเราในการที่คิดทำพูด จึงจำเป็นจะต้องระมัดระวังเสมอว่า เราจะอยู่กับสังคมได้ จะต้องมีการยับยั้งมีการอ่อนน้อม มีการระมัดระวังคำพูดและการกระทำของเรา สิ่งเหล่านี้ก็เป็นพื้นฐานจะนำพาไปให้การใช้ชีวิตนั้นมีความเป็นไปได้ และก็อยู่รอดปลอดภัย เนื่องจากเรา ถ้าเกิดจิตใจของเราเกิดมิจฉาทิฏฐิขึ้น เราก็รู้สิ่งที่เกิดขึ้นในใจของเรา แล้วก็มีการควบคุม ไม่ให้เกิดการใช้การทำ จนเกิดโทษเกิดภัยกับตนและคนอื่นต่างๆ นั่นพวกเราจึงต้องมีความ เพียรอย่างยิ่ง ที่จะต้องเรียนรู้ สัจธรรมต่างๆ เพื่อเกิดแนวทางของความนึกคิดกัน ความปลอดภัย เป็นหลัก จะต้อง ยึดมั่นถือมั่น ในศีลธรรมกันเอาไว้ กิจกรรมหลักๆที่จะให้เกิดความรู้สึกสัมพันธ์อันดี แล้วก็เกิดการอ่อนน้อมถ่อมตนนั้น ก็จะต้องมีกิจกรรมรวมเนี่ยมีผู้ใหญ่อาวุโส เป็นคุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่า ครูบาอาจารย์ ก็จะต้องยกไว้เป็นที่ตั้ง จากนั้นก็เป็นรุ่นต่อมาเป็นลุงป้า คุณพ่อคุณแม่น้าอา นี่คือชั้นวาระของความสูงวัย ในการที่เราจะฝึกการอ่อนน้อม ฝึกการ เรียนรู้การดูแลกัน การระลึกในคุณต่างๆของปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ บิดามารดาต่างๆ ซึ่งเราได้เห็นคุณ เป็นพื้นฐานที่เรามีชีวิตเกิดขึ้นได้ ด้วยเหตุเหล่านี้ ทำให้เรามีร่างกายที่ดี เราก็ได้มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศล แล้วก็ทำหน้าที่ด้วยความ สุจริต แล้วก็มีเมตตาต่อกัน สิ่งที่เราเห็นความอยู่รอดปลอดภัย นั้นก็หมายถึงการสร้างใจ แล้วก็สร้างคำพูดการใช้ชีวิตของเรา เราจะไม่ใช้คำพูด พูดจาให้เกิดการปัทุษร้ายกัน อันนี้สำคัญอย่างยิ่ง พูดเพื่อเกิดการพิจารณาธรรม ก็ควรพูดในสิ่งที่ขอบเขตของการยกตัวอย่าง การที่เรายกตัวอย่างนั้น ไม่ได้หมายถึงการตั้งใจจะไปจาบจ้วง แต่เรายกตัวอย่างเพื่อเห็นคุณเห็นโทษ เห็นการใช้ชีวิตตามรูปแบบ ของแต่ละบุคคล เพื่อจะให้เห็นแนวทางในความรู้สึกที่ปรากฏกัน การที่เราใช้แนวทางคำว่าอยู่รอดหรือปลอดภัย ในวิถีชีวิตนั้น สำคัญอย่างยิ่งจะต้องมีการฝึกสติระลึกระวัง สิ่งที่เกิดขึ้นในใจ สิ่งที่จะต้องพูดไปแล้วจะสมาน ให้ทุกคนในสังคมที่เกี่ยวข้องนั้น มีความรู้สึกอบอุ่นและก็มีความรู้สึกใช้ชีวิตร่วมกันได้ เมื่อสู่การพูดก็สู่การกระทำก็ต้องให้สอดคล้องต้องกัน ไม่ใช่หมายถึงเรา จิตใจของเราเป็นอย่างไร เราก็ไม่ได้ฝึกสติรู้จักอาการของใจตัวเองกัน ไม่รู้จักสิ่งที่จะต้องเปล่งวาจาออกไป ไม่รู้จักสิ่งที่จะต้องควบคุมการเปล่งวาจา เมื่อเหตุเหล่านี้จึงเกิดโทษเกิดภัย ทำให้ชีวิตของเราขาดตกบกพร่อง จึงเกิดความผิดพลาดต่างๆนานากัน เราจะเห็นความเสื่อมในสังคมยุคใหม่ๆด้วยเหตุของการไม่ยับยั้ง ไม่มีการฝึกสร้างบุญกุศลจากการ พัฒนาให้เกิดสติสัมปชัญญะกัน มุ่งหวังแต่สิ่งที่เป็นปัจจัยสี่ภายนอก จนขาดการยับยั้งชั่งใจ การควบคุมตัวเองจึงเกิดการปรามาสจาบจ้วง ดูหมิ่นผู้ที่สูงวัยคนเฒ่าคนแก่ หมดวาระหมดสภาพก็ต้องยอมรับกับกติกาอย่างนี้ ด้วยการปรามาสเช่นนี้ ก็ทำให้เป็นผลของชีวิตเกิดความเสื่อม เสื่อมจากความเชื่อมั่นจากผู้ที่ได้พบได้เห็น ว่าบุคคลนั้นไม่สัมมาคารวะ ก็ทำให้เกิดการระมัดระวัง ป้องกันภัยเกิดขึ้น นี่จะเห็นความไม่รู้สึกอบอุ่น เกิดความรังเกียจขึ้นกับสังคมรอบข้าง ดังนั้นพวกเราทั้งหลายที่มีโอกาส ได้เรียนรู้และก็ใช้ชีวิตกัน ก็จำเป็นเหลือเกินคำว่ารอดปลอดภัย เป็นเรื่องที่เราจะต้องคำนึง แล้วก็พยายาม ใช้ชีวิตกันโดยธรรมชาติควบคู่กับหน้าที่ ในกระแสโลก ยิ่งใหญ่ในเรื่องการใช้หน้าที่ก็จะต้องสร้างใจเป็นศูนย์รวม ของชีวิตพร้อมทั้งมีการพิจารณาธรรม ต่างๆจึงเป็นเหตุทำให้ผู้ที่ฝักใฝ่ ได้ติดตามครูบาอาจารย์ที่ท่านให้กระแสแห่งพระธรรมคำสอน ในเรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเป็นเครื่อง ตั้งมั่น จึงได้ให้กระแสความถูกต้องการใช้ชีวิต ซึ่งไม่จีรังยั่งยืน ไม่สามารถที่จะยึดมั่นถือมั่น ในชีวิตร่างกายของเรา ที่ใช้ชีวิตกันได้ แต่พลังและกำลังใจต่างๆนั้น เราจะใช้ร่างกายของเรา ให้เกิดประโยชน์เกิดขึ้นในเรื่อง การใช้ชีวิต ประกอบไปด้วยภายนอกแล้วก็ภายใน พลังงานที่เกิดขึ้นทั้งร่างกายที่ดีแล้วก็จิตใจที่กล้าหาญอ่อนน้อม กตัญญูต่างๆเหล่านี้ เราจะทำหน้าที่ของเราไปถึงที่สุดของเรามีร่างกาย นะฉะนั้นเราจะไม่ประทุษร้ายผู้อื่น และประทุษร้ายตนเอง เราจะปรารถนาดีต่อตนและก็ผู้อื่น อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องสร้างบุญสร้างกุศล ให้เกิดบุญและก็บารมี เข้าไปถึงใจของเรามีอานุภาพความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ เราก็จะต้องมีแรงบันดาลใจมีพลังงาน ที่จะต้องรวมพลัง ตัวเองเป็นเบื้องต้น แล้วก็รวมพลังในสังคมที่เกี่ยวข้อง ให้เกิดความสามัคคี ความรัก ความขยันหมั่นเพียร ความมีระเบียบความกตัญญูเหล่านี้ ไม่ได้มากมายแต่มันเป็นเรื่องทำกิจ ด้วยความระมัดระวังนั่นเอง ก็ทำให้เรามีวิถีชีวิต ด้วยความปลอดภัย แล้วก็สามารถใช้ชีวิตอย่างถูกต้องได้เช่นกัน นะเพราะฉะนั้นพวกเรา ก็มีโอกาสวนเวียนไปพบปะไปพูดคุย ไปการแสดงความเป็นสัมมาคารวะ ต่อครูบาอาจารย์ต่อผู้หลักผู้ใหญ่ เนี่ยเนื่องเหตุของการเจริญกุศลกัน นะ ในสิ่งที่เป็น กิจกรรมเนี่ย รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ก็จะมีเครื่องสักการะ นะธูปเทียนแพ ต่างๆเหล่านี้ นะเราก็จะมีโอกาสทบทวนกันใหม่ในวันหน้า วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ